ต้องบอกกันนะว่าเป็น Civic FE ที่ผมได้มาแล้วไมล์น้อยที่สุดแล้วนะครับเพียงแค่ 23,000 กิโล รับประกันไมล์แท้นะครับประวัติดีแน่นอนนะครับคันนี้ แล้วก็ประวัติศูนย์ตรงนะครับใบสวิตนี่ให้ดูใบสวิต สวัสดีครับวันนี้มาแนะนำจากงาน Pro Autocar นะครับมีรถสวยๆรถน่าใช้รถสภาพป้ายแดงคันหนึ่งเข้ามาใหม่ครับวันนี้เป็น Honda Civic FE นะเป็น 2.0 ตัว eHEV หรือเป็นตัว Hybrid นั่นเองนะครับและเป็นตัว Top RS ด้วยนะครับบอกเลยว่าสภาพดีแน่นอนนะฮะรถปี 2023 นะครับไมล์เพียงแค่ 23,000 กิโลการันตีไมล์แท้แล้วก็สภาพสวยงามแน่นอนนะครับผมบอดี้เดิมสวยสีเดิมทั้งคันเลยนะครับวันนี้ผมจะพามาชมนะครับว่าเจ้า Civic FE คันนี้นะครับสภาพเดิมเป็นยังไงบ้างออปชั่นต่างๆมีน่าสนใจบ้างวันนี้ผมจะพาไปชมกันนะครับก็มาชมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทาง Pro Autocar ด้วยนะครับหากกดติดตามได้บอลนะก็มาชมกันได้เลย Honda Civic FE นะครับ 2.0 e Hybrid หรือว่า eHEV RS นะครับผมนี่ครับ RS ดูรู้จักอะไรนะครับอย่างแรกเลยครับคือกระจังหน้าจะมีโลโก้ RS แท้นะครับไม่ได้แปะเพิ่มนะเอาชุดแต่ง RS Part รอบคันนะครับแล้วก็นี่ไฟต่างๆนะไฟเดินทางมานี่ไงครบเลยนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มีไฟ LED แล้วก็ไฟ fog lamp หรือว่าไฟตัดหมอกในตัวครบหมดเลยนะครับผมสีดำเดิมโรงงานนะครับเหลือแค่ขัดเคลือบสีรถก็จะเงากว่านี้อีกเยอะเลยนะครับผมการันตีบอดี้เดิมก็ไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมการันตีบอดี้เดิม 100% นะครับ มาถึงล้อแม็กกันนะครับตัว FE RS นะครับจะเป็นล้อแม็กแบบนี้เขาเรียกล้อแม็ก two-tone นะครับผมนี่ครับจะเป็นสีเงินตัดกับสีดำนะครับเท่มากยางมิชลิน Pilot Sport นะครับ235 40 R18 ปี 2023 นะครับรถแค่ 20,000 โลจะเปลี่ยนยางให้แล้วนะครับแสดงว่าเจ้าของเก่าต้องดูแลรถดีขนาดไหนนะแล้วเปลี่ยนเป็นยางมิชลินด้วยนะยางนี้ยางดีแน่นอนนะครับผมดิสเบรกคู่หน้าครบจานเบรกสภาพดีครับแล้วก็ช่วงล่างโช้คเดิมสปริงเดิมหมดนะครับ กระจกข้างนะครับเป็นสีดำเดียวกับตัวรถแล้วก็จะมีกล้องเลนวอด้านซ้ายนะครับผม กระจก Honda แท้รอบคันไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนนะครับสวยงามแน่นอนแล้วก็บอดี้เดิมๆไม่มีกันสาดนะครับ มือประตูจะเป็นโครเมียมนะครับคันนี้ ด้านในนี่ครับด้วยความที่เป็น RS นะครับด้านข้างต่างๆเนี่ยจะมีเป็นหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีแดงนะครับทั้งคันเลยนะครับ texture งานสวยมากนะครับบอดี้เดิมบอดี้สวยนะครับน็อตไม่แกะไม่ถอดเลยนะครับแล้วก็ เม็ดอาร์ตต่างๆนะครับต่อกลมชัดเรียงสวยบอดี้แบบนี้เลยนะครับ นี่เนี่ยตามสันตามคมเห็นไหมครับ บอดี้สวยแล้วก็เสากลาง นี่ครับเดิมหมดเลย แล้วก็เบาะหนังแท้รอบคันตัดด้วยผ้าอัลคันทาร่าเดิมด้วยด้ายแดงนะครับ นี่เป็น signature ของตัว RS ของ Honda เขาเลยนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าครบนะครับนี่ครับ scuff plate เดิมๆเลยนะครับแล้วก็ งานสติกเกอร์เดิมจากโรงงานเขานะครับแล้วก็เจ้าของเก่ามีการพ่นกันสนิมมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม ประตูบนล่างเดิมหมดเลยนะครับแล้วก็นี่ครับสติกเกอร์เพจตัวถังอยู่ข้างล่างนะครับเลขเครื่องถังตรงตามเล่มนะครับนี่นะฮะแผงข้างประตูต่างๆนะครับสภาพดีมาก นี่ body บนล่างเดิมหมดนะครับแล้วก็ เม็ดอาร์คนะครับประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับเดิมหมดนะครับบนล่างสภาพเดียวกันเลยนะครับนี่ marking ต่างๆเดิมอยู่ครบหมดนะครับ นี่เห็นไหมเดิมหมดเลยนะครับด้านหลังก็จะมีแอร์หลังด้วยก็สามารถชาร์จแบต2ที่หรือว่าเป็นตัวเสียบ USB ได้นะครับไมล์ 23,000 กิโลนะครับลองดูสภาพได้ครับสภาพสวยงามมาก ฝ้าหลังคาไม่ลงอักขระใดๆเลยนะครับสภาพรถคือป้ายแดงเลยนะครับใหม่แล้วก็ ใช้น้อยนะครับไมล์แค่ 23,000 กิโลนะครับ body ต่างๆเดิมหมดเลยแล้วก็ยางหลังฝั่งซ้ายยางมิชลินนะครับผมยางปี 2023 นะครับนี่ยางใหม่จริงๆนะครับนี่ก็จะมีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับรอยขีดข่วนแต่ก็ไม่เยอะนะครับไม่มีผลต่อการใช้งานซื้อไปคุ้มแน่นอนยางก็ใหม่ประวัติก็ดีนะครับน้ำมันเติมอะไรได้บ้างขั้นต่ำขอเป็นโซฮอล91โซฮอล95 นะ E20 E85 ก็เติมได้นะครับแต่ผมขอขั้นต่ำเป็นโซฮอล91 หรือว่าเป็นโซฮอล95 ดีกว่ารถมันจะวิ่งแล้วก็จะขับดีขึ้นเยอะเลยนะครับผมไฟท้ายของ Civic FE นะต้องคืนเปิดไฟหรี่มาเนี่ยมันจะวิ่งเป็นเส้นแบบทั้งโคมเลยนะครับสวยงามมากนะครับมันก็จะมีสปอยเลอร์ท้ายสปอยเลอร์ท้ายนี่จะเป็นของตัว RS เขานะครับจะมีชุด part ท้ายนะแล้วก็นี่ครับสปอยเลอร์ท้ายแล้วก็โลโก้ต่างๆนะครับ Civic RS E H E V มีครบหมดเลยนะครับผม แล้วก็นี่นะฮะ พวกตามฝักท้าย ดูง่ายๆครับน็อตไม่แกะน็อตไม่ถอดพอนะครับผม รถใหม่แบบนี้นะครับต้องเดิมแบบนี้เลยนะครับตะเข็บด้านข้างซ้ายขวาสภาพเดียวกัน ไม่มีอุบัติเหตุเลยเบาหนักผมว่าไม่มีนะถ้าผมดูจากเบื้องต้นมานะครับคันนี้ใส่ Civic FE นี่คือตรงรุ่นเลยนะครับตัวแผ่นยาง ด้านหลังยางอะไหล่ไม่มีแล้วนะครับจะมีนี่ปั๊มฉุกเฉินกับตัวเติมลมยางนะครับรถสมัยใหม่ไม่ค่อยมียางอะไหล่แล้วนะครับผม แต่ว่าพื้นที่การวางของค่อนข้างเยอะนะเรียกว่ากว้างเลยดีกว่านะครับมีกล้องทางหลังในตัวแล้วก็โลโก้เขาจะเป็น Honda แบบเนี้ยเป็นไฮบริดใช่ไหมจะมีเส้นฟ้าๆอยู่ในวงนะครับผม นี่นะครับ สวยงามมากรถสีดำนะ บอกตรงว่า RS น่ะสีดำเนี่ยมันเข้ากับล้อแม็กแบบนี้นะเพื่อนๆซื้อไปอาจจะไปแต่ง modify เพิ่มเติมก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าถ้าใครชอบเดิมๆนะได้ยางเซ็ตนี้ก็คุ้มแล้วนะครับโช้คอัพเดิมสปริงเดิมหมดเพราะว่า fitment รถประมาณนี้กำลังดีนะครับไม่แบบว่าไม่ใหญ่เทอะทะก็ขับง่ายนะครับรถดูแลง่ายแล้วก็ประวัติศูนย์ตรงแล้วก็ warranty ศูนย์3 ปีแสนโลยังอยู่ครบนะรู้สึกคันนี้จะมี Ultimate Care 5 ปีนะเดี๋ยวผมขอเช็คให้ทีนึงนะครับแต่ผมจำได้ว่าเจ้าของเก่าแจ้งมาว่าเขาซื้อเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมขอดูให้ body สวยนะครับ นี่น็อต body ต่างๆนะครับตะเข็บต่างๆเดิมหมดเลยนะครับสภาพสวย อย่างที่ผมแจ้งครับคันนี้ไม่เคยทำสีไม่เคยทำสีก็คือรถไม่มีอุบัติเหตุเลยนะครับ มาเดิมจริงๆนะครับรถปี 23 แท้ด้วย 23.23 นะเจ้าของเก่าเดิมใส่ป้ายทะเบียนประมูลมานะครับตอนนี้สลับออกเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะฮะ ดูครับ body ต่างๆเดิมหมดบนล่าง สติกเกอร์ไซส์ลมยางมอกรถผลิตศูนย์ไทยต้องมีมอกนะหรือว่ามาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับผม แล้วก็นี่ครับเม็ดอาร์ค ด้านข้างต่างๆเดิมหมดเลยนะครับสภาพดีสภาพสวยนะครับผม body สวยงามจัดๆนะครับไฟหน้าออโต้มีครบพวงมาลัย multifunction 2ฝั่งมี cruise control มีครบทุกอย่างนะครับแล้วก็กระจกออโต้แค่คู่หน้านะ นี่นะครับกุญแจ push start คันนี้จะมีกุญแจทั้งหมด3ดอกนะจะเป็นคีย์การ์ด1แล้วก็กุญแจตัวจริงอีก2นะครับเพราะถ้าจะมี3แบบนะครับใครที่เคยใช้ FE จะรู้ว่ามันมีคีย์การ์ดนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องนะครับว่าตัวไฮบริดคันนี้ห้องเครื่องจะเป็นยังไงบ้างครับกับ Civic FE ชมกัน อ่ะมาดูฝากระโปรงนะครับคันนี้ก็จะมีพวกสะเก็ดหินบ้างเล็กน้อยนะเพราะคันนี้ไม่เคยทำสีเลยนะครับอ่ะมาดูด้านในกัน จะเป็นไม้ค้ำอยู่นะ นี่ สติกเกอร์ต่างๆเดิมอยู่ครบหมดเลยนะครับแบตเตอรี่ต่างๆนะครับ ก็นี่นะฮะ นี่บนล่างแก้มซ้ายขวาเดิมหมดเลยเห็นไหมว่าน็อตถ้ามันเดิมอ่ะมันจะไม่มีรอยไขเลยนะครับแล้วก็เอานิ้วมารูปแบบนี้นี่ เดิมหมด นะครับสภาพเดียวกันนะครับซ้ายขวา นี่สติกเกอร์ แล้วตัวถังอยู่นี่เหมือนกันนะ นี่เห็นไหม แก้มซ้ายขวาเดิมหมดเลยนะครับ เบ้าโช้คด้านในนี่ เดิมหมดครับไม่เคยเปลี่ยนโช้คนะครับ แล้วก็นี่ คาหน้านะครับสภาพเดียวกันหมดเลยนะครับ สภาพดีสภาพสวยครับรถใหม่มากนะครับรถปี23รถกี่ปีรถ2ปีวิ่งปีละหมื่นนิดหน่อยนะครับถือว่าประวัติดีเลยนะครับแล้วก็สภาพ คันนี้เหมือนรถป้ายแดงนะครับประหยัดป้ายแดงไปเกือบ 400,000 เลยนะครับ 2.0 เบนซิน eHEV หรือว่าเป็นเบนซินไฮบริดนั่นเองนะครับไฮบริดเนี่ยเห็นไหมจะมีภาษาส้มๆอย่างนี้นะครับเข้ามาตัวแบตเตอรี่ไฮบริดต่างๆนะครับน้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนมาเองนะครับนี่ครับดูความใสของเขา ไม่เห็นใช่ไหมนี่ดู ดิ ใสแจ๋วนะครับเพราะว่า เพิ่งเข้าศูนย์ตอน 20,000 โลไปนะครับ ประวัติดีแน่นอนห้องเครื่องสะอาดสะอาดเลยนะครับประวัติดีสภาพรถเหมือนป้ายแดงนะครับซื้อเงินสดก็คุ้มจะไฟแนนซ์ก็ได้ประวัติดีฟรีดาวน์ได้หมดเลยนะครับสนใจเรื่องแค่ไหนก็ทักมาที่ Pro Autocar ได้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูด้านในนะครับว่าตัว Civic FE คันนี้ออปชั่นด้านในของตัว RS มีอะไรบ้างนะครับไปชมกัน เหยียบเบรกกดปุ่ม start หน้าจอก็จะขึ้นปกติเลยนะครับผมไม่มีอะไรแจ้งเตือนนะครับต้องบอกกันนะว่าเป็น Civic FE ที่ผมได้มาแล้วไมล์น้อยที่สุดแล้วนะครับเพียงแค่ 23,000 กิโล รับประกันไมล์แท้นะครับประวัติดีแน่นอนนะครับคันนี้ แล้วก็ประวัติศูนย์ตรงนะครับใบสวิตนี่ให้ดูใบสวิต ที่บอกประวัติศูนย์ตรงเพราะว่าผมเช็คหมดแล้วนะครับ คันนี้เข้าศูนย์มาล่าสุดนะครับเมื่อวันที่24ปี25 25คือปีนี้เนาะตอนเดือน3เข้าอีกทีคือตอนไมล์ 30,000 กิโล จาก Honda พระราม 3นะครับ เนี่ยของเก่ามันเป็นทะเบียนประมูลนี่คือทะเบียนเก่าเขานะครับ นะของ Honda พระราม 3เพราะว่าเขาใช้รถที่อยู่ที่กรุงเทพนะครับ เนี่ยประวัติศูนย์ตรงเช็คได้นะครับไม่ตรงตามแจ้งรถซื้อคืนเต็มจำนวนหมดเลยนะครับ ประวัติดีแล้วก็รถ service ถึงนะครับสภาพมันยังใหม่มากๆเลยนะครับหน้าจอทุกอย่างปกติหมดมีทั้งความสปอร์ตในตัวนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับสภาพดีสภาพสวยหลังคาสะอาดไม่ลงอักขระใดๆจอเป็นจอแผนที่นะครับมีครบทุกอย่างเลยนะครับ Apple CarPlay Android Auto ต่อได้หมดแล้วนะครับผมแล้วก็ กล้องถอยหลัง นี่มีครบทุกอย่างนะครับ เกียร์ก็ ใส่เกียร์แล้วพวงมาลัยไม่สั่นรถมันยังใหม่นะครับคันนี้ไม่มีให้ติเลยนะครับนอกจากคำว่าใหม่อย่างเดียว คอนโซลแอร์ต่างๆเนี่ยเป็นลายแบบลายรังผึ้งเนาะนี่สวยงามมากแอร์ดิจิตอลแอร์ออโต้มีครบที่ชาร์จแบบ wireless charging มีแล้วนะครับต่อ USB 2 จุดนะครับที่วางแก้ว 2 แก้วแล้วก็ Drive Mode ต่างๆ Normal Eco Sport มีครบทุกอย่างนะครับพวงมาลัย multifunction มี Cruise Control มีระบบเขาเรียกว่า Lane Keeping นะครับพวกระบบการเปลี่ยนเลนนะครับหรือว่า Honda Sensing มีครบเลยนะครับเพราะว่ากล่องควบคุมของมันก็ยังอยู่นี่นะครับนี่ยังมีทุกอย่างครบนะครับ โอเคครับสภาพใหม่มาก ใหม่จริงๆนะครับ รถปี 2023 แท้ 23.23 เลยนะครับราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมไปแจ้งให้เราได้ฟังกันนะครับไป ถือว่าเป็นรถสภาพป้ายแดงเลยนะครับกับเจ้า Civic FE คันนี้นะครับเป็นตัว RS Hybrid นะครับหรือเรียกว่า 2.0 eHEV นะครับป้ายแดง1,200,000 กว่าบาทประมาณนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ตอนนี้มือ2ราคามันเหลือเพียงแค่ 899,000 บาทนะครับคุ้มแน่นอนนะครับรถปี 23 แท้รถแค่ 2 ปี warranty ศูนย์อยู่ครบหมดนะครับซื้อไปคือสบายใจได้แน่นอนนะครับเจ้าของเก่าดูแลดีแถมยางมิชลินปี 2025 ด้วยนะครับสภาพใหม่รถพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับคันนี้สนใจซื้อติดต่อมาที่ Pro Autocar ได้นะครับจะไฟแนนซ์ได้ซื้อเงินสดได้สนใจเงื่อนไขไหนก็ทักข้อความมาคุยกันนะครับผมอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการถึงหน้าบ้านนะครับไฟแนนซ์ผ่านเรามีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านฟรีนะเพียงแค่แชร์ location มานะครับรอรับรถที่หน้าบ้านได้เลยครับผมสนใจซื้อแบบไหนก็ทักข้อความมาได้เลยนะครับฝากช่องทางการติดต่อนะครับทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ทุกช่องทางที่ผมจะขึ้นไว้ให้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทาง Pro Autocar ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมแนะนำก็เจ้า Civic FE คันนี้นะครับราคาเพียงแค่ 899,000 บาทนะครับไมล์ 23,000 กิโลรับประกันไมล์แท้แน่นอนนะครับเพราะว่าใบ service ยังอยู่ที่หน้าจออยู่เลยนะครับสนใจซื้อติดต่อมาที่ Pro Autocar ได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ